ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับเราวันนี้ แถมฟรี ประกันรถหายและประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลนาน 1 ปี วงเงินคุ้มครองสูงสุด 200,000 บาท ดอกเบี้ยถูกอนุมัติไว พร้อมบริการด้วยใจและรอยยิ้ม
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Lambretta ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมสกูตเตอร์ในแบบคลาสสิกรุ่นใหม่ล่าสุดนั่นก็คือ G350 ซึ่งได้มีการส่งมอบรถอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่ 15 สิงหาคม พ.ศ. 2566 เป็นต้นไป หลังจากที่ Lambretta ได้มีการเปิดตัว G350 และ X300 พร้อมกันในวันที่ 18 พฤศจิกายน พ.ศ. 2565 โดย X300 เปิดจองในราคา 154,900 บาท ส่วน G350 เปิดโชว์ตัวเพียงอย่างเดียว ไม่ได้มีการเปิดให้จับจองแต่อย่างใด หลังจากนั้น G350 ก็มาเปิดตัวอีกครั้งหนึ่งที่งาน Motor Expo 2022 ระหว่างวันที่ 30 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 12 ธันวาคม พ.ศ. 2565 โดยเปิดจองในราคา 215,000 บาท แต่ปรากฏว่าเปิดจองได้เพียงแค่ 2 วัน ก็ต้องนำรถออกจากงานเพราะว่ากระแสของ X300 แรงมาก ยอดจองถล่มทลายกว่า 4,000 คัน เกินความคาดหมายไปอย่างมากมาย เหตุก็เป็นเพราะว่า ราคาค่าตัวของมันนั้น 154,900 บาท มี gift voucher ให้ในช่วงแรก 5,000 บาท ก็เท่ากับราคาเพียง 149,900 บาท และยังแถมฟรีค่าจดทะเบียน พรบ ประกันภัยรถหายอีก 3,000 กว่าบาท สำคัญที่สุดก็คือ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 4.5% ต่อปี และสูงสุด 5.7% ต่อปีในแบบฟรีดาวน์ผ่อนออกมาแล้วถูกกว่า Vespa Sprint 150 ซึ่งก็ได้สร้างความตกตะลึงให้กับแฟนคลับของ Lambretta เป็นอย่างยิ่ง เพราะว่า X300 นั้นมันอยู่ในคลาส 300 cc แต่ว่าราคาค่าตัวเมื่อผ่อนออกมาแล้วถูกกว่า Sprint 150 ที่มีราคาใกล้เคียงกัน และมาคราวนี้ก็ถึงคิวของ G350 พรีเมียมสกูตเตอร์ในแบบคลาสสิกที่จะมาท้าชนกับ Vespa GTS Super Tech 300 HPE โดย G350 นั้นมันคือผลงานชิ้นเอกในแบบ Masterpiece of Italian Design ซึ่งทางคุณกวินร่วมใจพัฒนากุล กรรมการผู้จัดการของ Lambretta Thailand ได้กล่าวว่า G350 นั้นคือรุ่นพี่ใหญ่สุดในตระกูล G โดยดีไซน์ของตัวรถจะคงความคลาสสิกตามต้นฉบับ ซึ่งมี DNA สไตล์ดั้งเดิมของ Lambretta มันคือผลงานศิลปะแห่งยานยนต์ระดับ masterpiece ที่ประกอบด้วยมือ มีความพิถีพิถันในทุกรายละเอียด โดยวางราคาอยู่ที่ 215,000 บาท ซึ่งราคานี้จะถูกกว่า Vespa GTS Super Tech 300 HPE ถึง 27,000 บาท นับเป็นความท้าทายครั้งใหม่ของ Lambretta ที่ต้องการท้าชนกับ Vespa อย่างตรงไปตรงมา ซึ่งจุดเด่นของ G350 ในครั้งนี้ ถูกวางไว้ให้เหนือกว่า Vespa GTS 300 เริ่มจากโครงสร้างตัวรถในแบบ Low and Long ก็คือเตี้ยและยาว สไตล์เอกลักษณ์เฉพาะของ Lambretta บอดี้ตัวรถหรือเฟรมเป็นเหล็กแบบ monocoque ดีไซน์พิเศษ กระโปรงด้านข้างทั้งสองข้างนั้นเป็นเหล็กที่สามารถถอดแยกชิ้นได้ ง่ายต่อการ service และการทำสี เวลาเกิดอุบัติเหตุรถล้ม ค่าทำสีจะถูกกว่าเวสป้ามากทีเดียว และใครที่ชอบ custom จะนำไปเจาะหรือถอดเปลี่ยนก็ทำได้โดยง่าย จุดที่หลายคนชื่นชอบเป็นพิเศษก็คือ ช่องแตร หรือจมูกหมู ยังคงเอกลักษณ์ DNA ของ Lambretta Classic โดยเฉพาะ บังโคลนหน้าแบบคงที่ Fixed Fender และมีไฟหน้าดีไซน์หกเหลี่ยม เป็นแบบ LED จุดที่หลายคนชอบมากที่สุดก็คือ ช็อคอัพหน้าเป็นแบบ Double Arm Link ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Lambretta มาพร้อมกับยางติดรถ Pirelli ดิสเบรกหน้าหลังพร้อม ABS 2 Channel สำหรับหน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบ TFT ปรับแสงอัตโนมัติ เชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์มือถือได้ และจุดที่เหนือกว่าอย่างชัดเจนก็คือ เครื่องยนต์ในแบบ Single Overhead Camshaft 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำ 330.1 cc ขณะที่ GTS Super Tech 300 HPE มีปริมาตรอยู่ที่ 278.3 cc ก็จะเห็นว่าเครื่องยนต์ของ G350 นั้นมากกว่าถึง 52 cc เหมือนรถคนละคลาสกัน เพราะว่า G350 นั้นเครื่องยนต์ใหญ่กว่า แถมยังมีราคาที่ถูกกว่าด้วย แรงม้าสูงสุดทำได้ 27.45 แรงม้าที่ 7,500 รอบต่อนาที ขณะที่ GTS Super Tech ของ Vespa ทำได้ 23.78 แรงม้า ชัดเจนนะครับว่า G350 นั้นมีแรงม้ามากกว่าถึงเกือบ 4 ตัว แรงบิดสูงสุดทำได้ 27 นิวตันเมตร ที่ 6,250 รอบต่อนาที มากกว่า Vespa GTS 300 ถึง 1 นิวตันเมตร ก็จะเห็นได้ว่าในภาพรวมของ G350 นั้น มันคือพรีเมียมสกูตเตอร์คลาสสิกรุ่นใหญ่สุดของ Lambretta ที่วางตำแหน่งไว้เหนือกว่า Vespa GTS Super Tech 300 HPE แต่กลับวางราคาที่ถูกกว่าหลายหมื่นบาท นับเป็นศึกสงครามพรีเมียมสกูตเตอร์คลาสสิกอย่างแท้จริง ขณะนี้ผมกำลังจับตามองกลยุทธ์ของ Lambretta อย่างใกล้ชิด การเปิดตัว X300 ในราคาเพียง 154,900 บาท ขณะนี้ยอดขายในเขตกรุงเทพมหานคร กินส่วนแบ่งของ Sprint 150 ไปแล้วกว่า 50%ยอดขายของเวสป้าในปีนี้ไม่มีการเติบโตเป็นครั้งแรกในรอบ 13 ปี เชื่อได้ว่าในปีหน้าเวสป้าจะมียอดขายที่ลดลง ในขณะที่ Lambretta จะมียอดขายปรับตัวสูงขึ้น ซึ่งในปีนี้ Lambretta มีการเติบโตเพิ่มมากขึ้นถึง 100%นับเป็นศึกสงครามครั้งยิ่งใหญ่ ระหว่างพรีเมียมสกูตเตอร์ในแบบคลาสสิกจากอิตาลีทั้งสองแบรนด์ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ
ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับ Summit Capital Leasing วันนี้ ได้ร่วมปลูกป่าชายเลน คืนอากาศบริสุทธิ์เพื่อโลกที่สวยงามยั่งยืน